สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็ไม่ได้มา ทำอะไรนะ ไม่ได้มาโชว์ผานะ มาฝากเตือน นานะ นักสันตอกหรือว่านานะยักษ์นักยิงหนูนะ ทุกคนนะครับผม ซึ่งผมเห็นใน YouTube เห็นในเพจนะครับ เวลายิงผานะครับ ก็คือเวลาขึ้นผานะชอบขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ขึ้นลอยๆแบบนี้นะ ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะถ้าเราอยู่คนเดียวมันก็ได้มันก็ใช่นะ เพราะว่าบาง อ่าลูกบางลูกมันมันมันไม่ค่อยดีนะ อย่างเช่นลูกไม้นะไอตัวล็อกตรงเนี้ย มันไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเจอใช้งานไปนานๆแล้วมันจะแตกนะ แล้วมันจะหลุดได้นะ ก็คือเผื่อ มันเป็นอันตรายมากนะสำหรับเราเราขึ้นผาแบบนี้นะ ขึ้นผาลอยๆแบบนี้นะ ผมเห็นหลายคนนะอยู่ในเพจใน YouTube นะ ขึ้นผาลอยๆแบบนี้นะ ตามจริงอ่ะมันต้องแบบนี้นะ ก้มลงแล้วก็ พอแต่ขึ้นปุ๊บ คุณต้องดึง safe ขึ้นมา เผื่อเรายิง เผื่อเราอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเผื่ออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเผื่อ ดึงมาแล้ว ไอ้ตรงเนี้ย มันรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วมันหักออกไปนะมันก็ทำให้ทำร้ายเพื่อนนะเผื่อเราไปยิงอ่าไปสั่นต่อกับเพื่อนหลายๆคนหรือว่าเราไปทำคลิปวิดีโอเผื่อมีคนถ่ายวิดีโออยู่ข้างๆเรานะอันตรายมากนะครับก็คือเวลาให้เราให้ ให้ขึ้นอ่ะให้ขึ้นแบบว่าขึ้นลงดินนะแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าแบบนี้นะครับไม่ใช่แบบลอยๆแบบนี้นะผมเห็นหลายคนนะในคลิป YouTube นะกับในคลิปในเพจนะ อ่ายิงโชว์ผาบ้างยิงโชว์ขายผาบ้างนะครับ มาตามจริงเราเราอยู่คนเดียวอ่ะมันก็ใช่แต่เวลาที่มันหลุดที่มันยิงออกไปอ่ะถ้ามันยิงลอยๆแบบเนี้ยแล้วมันไปไกลนะครับคือมันเป็นแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามันยิงแล้วมันเหินไปค่อนข้างที่จะไกลนะเพราะว่าอ่า แรงยางมันก็ดีดค่อนข้างที่จะที่จะแรงนะครับแล้วเวลายิงเข้าไปอ่ะอันตรายคือมันเป็นเงี้ยงที่แบบคือก็คือยิงคือเข้าจุดสำคัญคือตายได้เลยนะครับยิงคนก็ตายนะ ก็คือผมก็มาแนะนำ อ่าวิธีขึ้นผาก็ขึ้นลง อย่างเช่นครับให้ลงดินครับสำคัญที่สุดคือลงดินนะครับ แล้วก็ถามว่า ลงขึ้นลอยๆแบบนี้ได้ไหม มันไม่มันผมว่ามันไม่ค่อยสมควรที่จะที่จะที่จะขึ้นนะเพราะว่า ตามจริงแต่ต่อให้มีเซฟก็ก็ช่างนะครับห้ามขึ้นลอยๆนะอันตรายนะอย่างเช่นเรายิงอยู่บ้านเราเนี้ยลองผาอยู่บ้านเนี้ยลองลองลองไปแล้วนี้ไม่มีใครอยู่ แต่เราขึ้นลอยๆแบบเนี้ยเผื่อมันหลุดออกไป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 โดนคนอื่นที่แบบอยู่ห่างบ้านเรา ลูกดอกลูกนึงเนี่ย เวลาที่เรายิงออกไปเนี่ย ผมบอกเลยว่าอย่างต่ำถ้ามันยิงลอยๆออกไปอ่ะอย่างต่ำก็สามสิบเมตรหรือห้าสิบเมตรได้นะมันไปไกลมากเลยนะครับอันตรายจริงๆนะครับแล้วมีข้อนะอ่าอีกอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาเรายิงนะเรากดเรากดแล้วมันไม่ลั่นนะครับ แนะนำกดแล้วไม่ลั่น อย่าอย่าแบบนี้นะครับอย่าแบบนี้นะครับอย่าจับมาดูแบบนี้นะครับ มันจะพุ่งไปหาเพื่อนหรือว่าหาอะไรครับก็คือแนะนำถ้ากดไม่ลั่นก็คือเราก็เอาผาลงพื้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูนะครับจับจับเขาเรียกว่าจับเชฟจับอะไรดูหรือว่ากดซ้ำให้มันลั่นไปนะครับ เพราะว่า มันอาจทำให้อันตรายกับเพื่อนที่ไปด้วยกันได้นะครับบางทีเราไปยิงหนูอะ เราไป กันหลายๆคนนะครับสี่ห้าคนไปหาสันต่ออะไรประมาณนี้ทำคลิปทำวิดีโอหรือไปยิงกองข้าวไปยิงกับเพื่อนให้เพื่อนถ่ายวิดีโอให้ ยิงไม่ออกแล้วเฮ้ยอะไรเงี้ยหันมาหาเพื่อนเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วบางทีอีกอีกอีกประเภทหนึ่งก็คือเตือนนะครับเวลาที่มีกล้อง กล้องติดใต้ใต้ใต้ลำปืนนะครับ ในใต้ปืนผานะ เวลาเราเรายิงแล้วเวลาเราถ่ายวิดีโอนะครับ ชอบชอบชอบแบบนี้นะครับชอบแบบนี้นะครับ เอาเอาแบบเอ้ยให้ให้เราเห็นหน้าเห็นหน้าเรานะครับแบบนี้นะครับมันอันตรายนะครับเผื่อมันลั่นขึ้นมานี่คือเราไปยิงหนูคนเดียวบางที เราอาจจะทำให้เราเสียชีวิต ในที่เกิดเหตุได้นะครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับ ก็คืออันตรายมากครับพวกเนี้ยก็คือ ต่อให้มีลูกหรือไม่มีลูกก็ห้ามเล็งใส่เพื่อนเป็นเด็ดขาดนะครับอันตรายมากก็คือผมก็มาแนะนำ เขาเรียกว่าอะไรมามาแนะนำมาเตือนสติเนาะ ครับผมเพราะว่าผมเห็น ในคลิปหลายๆคลิปในเพจหลายๆเพจชอบชอบชอบทำแบบอันตรายนะครับต่อให้ ให้ไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆก็ช่างแต่มันลูกมันพุ่งไปไกลนะครับ เพิ่งมีข่าวว่าเด็กน้อยเอาเอา เอามาเล่นเอาของพ่อมาเล่นนะครับยิงเพื่อนนะครับยิงข้างหลังเพื่อนนะครับ ก็คือแนะนำก็เก็บให้ พ้นมือเด็กนะครับเพราะว่าเด็กก็ไม่รู้ว่าอ่าอันนี้มันอันตรายขนาดไหนนะครับผมโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ